พาไปดูกิจกรรมดีๆ ที่ทางทททเนี่ยเขาเปิดมหกรรมดนตรีเดือนแห่งความรักนะฮะที่เขาหญ้าเฟสซีซั่นสองฟังเสียงเพลงจากนักร้องชื่อดังนะฮะบรรยากาศสุดชิลท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติชื่อดังของจังหวัดระนองครับ
ครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานเขาหญ้าเฟสซีซั่นสองณภูเขาหญ้าจังหวัดระนองนะฮะจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งภายในงานเนี่ยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารประจำท้องถิ่นสินค้าโอท็อปพร้อมทั้งยังมีกิจกรรมจากศิลปินนะฮะชื่อดังอาทิโรสลินทิพย์ปราโมทวิเลปนะ Emotional Town นะฮะจักชวินต้ามิสเตอร์ทีมมูซูทริโอและวงดนตรีอื่นๆนะฮะมาขับกล่อมเพลงเพราะๆตลอดงานเพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความรักในปีนี้นะฮะงานมีตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงพรุ่งนี้นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์งานเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มครึ่งครับผมสำหรับเขาหญ้าเฟสสองนะฮะซีซั่นสอง
อ่านะฮะมีโอกาสก็แวะไปกัน
นี่ ครับผม
บรรยากาศดีๆ ฟังเพลงเพราะ
ยังมีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกสองวันนะฮะ
ๆอ่านะฮะ